ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การดูดวงนะคะ มาดูกันว่าเขามีอะไรที่ปิดซ่อนคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือเรื่องบางอย่างที่คุณยังไม่ได้รู้ ดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกความสัมพันธ์นะ ขอดูตัวผู้ที่เข้ามาชม Random นี้หน่อยว่าคุณคือใคร เราจะใช้นี่สำหรับนี้ Go Tarot นะคะ สวยงามมาก คุณน่ะ เจ็ดเหรียญ กำลังมองย้อนกลับไปณจุดจุดนั้น ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เออ ความสัมพันธ์นี้มันก็ดีนะ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีสถานะหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่การพูดการคุยเนี่ยมันดูมีทิศทางที่จะเป็นไปได้ ด้วยตัวคุณน่าจะเป็นคนที่มีเซนส์ ก็ไม่ได้ว่าจะเข้าข้างตัวเองซะขนาดนั้น มันรับรู้ได้ความรู้สึกที่มีใจที่ตรงกัน ด้วยว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะเปิดใจให้กับใครได้ง่ายๆ แต่มันมีอะไรบางอย่างอะ เคมีตรงกันไหม หรือมีเซนส์บอกว่าฉันกำลัง ดีลอยู่กับคนที่เป็นคู่หรือเปล่า ก็ต้องแอบคิดอะ เพราะอะไร มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายๆกัน เวลาคุณเห็นเขาก็เหมือนกับเห็นตัวเอง นิสัยใจคอหลายอย่าง ความคิดความอ่าน หรือเวลาพูดจะมีอาการสวนกันในประโยคที่คล้ายกัน โดยไม่ได้นัดหมาย ไม่มีสคริปต์ด้วย คุณเชื่อในเรื่องราวของความรักแท้ คุณรอคอยคนคนนั้นมานานมาก ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าจะใช่เขาหรือใคร เพียงแต่ว่าอันเนี้ยหลังจากพูดคุยกันแล้วเนี่ย มันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้คุณน่ะนำเก็บมาคิด แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ถูกใจอยู่พอสมควร ถึงแม้จะเป็นแค่เพียงการพูดคุยผ่านหน้างานหรือในเรื่องทั่วไปก็เถอะ เนี่ย คุณเป็นถึงควีนถือเหรียญเลยนะ ควีนถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่เปิดใจยาก เพราะเธออะผ่านในเรื่องราวของความผิดหวังเสียใจอะไรมาเยอะแล้วในอดีตนะ แต่ทีนี้ตัวเธออะก็เป็นคนที่จะมีความรักครั้งใหม่เนี่ยจะต้องดูแล้วก็ดูให้ดี ไม่รีบร้อน เพราะรีบร้อนแล้วก็ผิดพลาด ไม่อยากเจ็บแล้ว แล้วก็อยู่ในจุดที่ไม่สมควรจะต้องได้รับความเจ็บปวดต่อไป มีความมั่นคงถึงขนาดได้นั่งเก้าอี้ได้นับเหรียญเนี่ย มันจะต้องเป็นคนที่มาเติมความสุขให้ หรือมาเพื่อพัฒนาไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกัน เขา King of Wands เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีหน้าตาที่ดี บุคลิก ความรู้ความสามารถเนี่ย ถูกอกถูกใจ เขาก็แอบมองคุณ คุณก็แอบมองเขา ความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันเลย <laughs> รู้สึกเหมือนก็ใจตรงกัน แต่มีกำแพงบางๆกั้นอยู่ กำแพงบางๆนั้นน่ะคืออะไร ก็คือในเรื่องของการที่ตกใจ การที่รู้สึกว่าทำไมถึงมีความรู้สึกต่อกันได้รวดเร็วขนาดนั้น ทั้งๆที่ก็ยังไม่ได้รู้จักกันมากมาย แต่เชื่อมโยงพลังงานหรือเคมีมันตรงกันมากๆอ่ะ ตัวคุณก็งงไง ฉันก็ไม่เคยเปิดใจให้กับใคร คนนี้ฉันก็ยังรู้สึกเฉยๆ แต่ทำไมยิ่งคุยยิ่งรู้สึกว่ามันใช่ ยิ่งคุยแล้วก็นึกถึง ส่วนเขาก็เหมือนกัน เขาก็ชอบในความที่เป็นคุณน่ะ คุณดูดีมากในสายตาเขา เขาให้เกียรติ ให้เกียรติคุณ ถึงขนาดว่าบางครั้งก็แอบส่องแอบมองนะ มีความสุขแหละ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลของคุณ หรือบางครั้งเวลาคุณเผลอๆเขาจะชอบแอบมอง เขาชอบเวลาดูคุณทำงานที่คุณดูมีความมุ่งมั่นจริงจัง แต่ไม่ได้ออกแนวเครียดนะ เพราะเขาก็เป็นคนแบบนั้นน่ะ คนคนนี้มีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้าหาด้วยไพ่เก้าถ้วยอ่ะ ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ หรือพระเกศของเขาอ่ะ ปกปักรักษาเขา จิตใจดีอบอุ่น ใครได้อยู่ใกล้นะ โชคดีมากๆอ่ะ แค่ได้เห็นน่ะ ก็ถือว่าโอเคแล้ว มันคือพลังงานที่ดีอ่ะ เขาจะเป็นคนที่สุภาพ อ่อนนุ่ม อ่อนโยน เหมือนปรับผ้านุ่มเราเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็มีความสะอาดสะอ้าน ผิวพรรณเนื้อตัว การแต่งกาย ไม่ได้แพง แต่ดูแพง เรียบง่ายแต่แลมีสไตล์ นี่คือเขา เขาก็มีเก้าถ้วยแล้วไง นี่ก็คือภาพสิบถ้วย ก็คือภาพในอนาคตที่เขามองไว้ว่า ถ้าเขาจะมีความสัมพันธ์ เขาอยากจะได้ความรักที่เป็น long term relationship ไม่ใช่มาเป็นแบบรักๆเลิกๆ เขาต้องการความรักแบบคู่ชีวิตคู่คิด ที่จะอยู่ช่วยเหลือกัน วางอนาคตร่วมกันได้ เป็นที่ปรึกษา เป็นเพื่อนพี่น้อง เป็นกัลยาณมิตร ไม่ได้หวังว่าจะต้องมาเป็นความรักแบบจี้จ๊ะขนาดนั้นน่ะ แต่ต้องการความมั่นคงอยู่กันแล้ว พากันไปในทิศทางที่ดี ไม่ใช่ได้แต่รัก แต่อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้ อย่างนั้นไม่ขอมีดีกว่า เป็นเก้าถ้วยแบบไม่มีใครน่าจะโอเคกว่า เขาคิดแบบนั้น และไพ่ของเขาอ่ะ มันก็มีความหวังนะ ที่จะเกิดขึ้นว่าเขาจะทำได้สำเร็จ ไม่ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่ เจ้าของกิจการหรือผู้บริหารหรือทำงานทั่วไปในอนาคตของเขาอ่ะ มันดีนะ สิบถ้วย The Sun เนี่ยมันคือปลายทาง คล้ายๆปลายทางของเขาอ่ะ เขามองภาพออกว่า เขารู้ว่าเขาจะต้องเจอคู่ และคู่ของเขาจะต้องเป็นคนที่ดี คนที่ทำให้เขาอ่ะไปต่อได้ในเรื่องราวของหน้าที่การงานแล้วก็ความรัก จะไม่มีพลังงาน toxic เพราะว่าเขาจะไม่รับพลังงานแบบนั้น เขาตั้งกฎเหล็กเอาไว้ แล้วเขาก็จะต้องทำให้ได้ มันมีผลต่อใจเขามากเลยนะ สองใบหลังเนี่ย ก็คือ The Sun แล้วก็ Judgment เนี่ย ก็คือมันเป็นในเรื่องราวของบุญ บุญล้วนๆเลยคนคนเนี้ย เขาเป็นคนที่มีบารมีนะ ก็ต้องบอกแบบนั้นน่ะ คุณดูไพ่เดไพ่เขาสูงมากเลยนะ เก้าถ้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบถ้วย ความสมบูรณ์ ความสมดุลของครอบครัว The Sun ก็ไพ่ใหญ่ Judgment นี่ไม่ต้องพูดถึง มันคือการรอคอยปลายทางของชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับคนคนนี้ และเขาก็สามารถที่จะไปถึงได้ด้วย และเขาอะมีอะไรปิดบัง <laughs> หรือเขายังปกปิดความรู้สึกอะไรไว้กับคุณอยู่หรือเปล่า หนึ่งไม้ หนึ่งไม้เนี่ย แล้วว่าเหมือนกับอยากเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ ถ้าตอนนี้การพูดการคุยระหว่างคุณกับเขาอะยังเป็นแค่เพียงคนคุยหรือว่าในเรื่องราวของคนรู้จักอะ เขาอะมีความไม่สบายใจว่าเขาจะทำยังไงเพื่อจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่รู้จะเข้าด้วยวิธีไหน มันมีหลายอย่างที่เชื่อมโยงกันจากเรื่องงาน มันไม่ใช่เป็นแบบคู่เดทออนไลน์โดยตรง หรือว่าเข้ามาเพื่อจะสานสัมพันธ์โดยตรง แต่มันเป็นคนที่รู้จักแล้วก็ร่วมงานกันก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปพัฒนาความสัมพันธ์ หรือจะเปลี่ยนทิศทางเนี่ย มันก็แลว่าทำยากอยู่ซะหน่อย <laughs> มันจะกระโดดแบบนั้นเลยเหรอ มัน มันจะต้องมีกำแพง หรือตัวเขาอะยังไม่ได้ลดกำแพงใจสักเท่าไหร่ เพราะเขาจะเป็นคนที่ตรงมาก คืออะไรก็แล้วแต่น่ะ ถ้าคิดว่ามันไม่เหมาะไม่สมต่อให้ชอบ ก็ ก็คงจะต้องพยายามลดความคาดหวังลงอะ โดยการที่ว่าจะไม่เอาตัวเองอะออกไปจากคอกนั้นน่ะ กันตัวเองเอาไว้ไม่ให้ออก เดี๋ยวมันจะผิดแผนที่เขาวางเอาไว้ เพราะด้วยตัวคุณน่ะ โอ๊ยปิดก่อนมันโป๊ ตัวคุณน่ะเป็น The Star ใช่ไหม คุณดูมีความแตกต่างจากเขามากอะ แต่ The Star อันเนี้ยมันคือความหวังมากกว่าที่เขาอะคิดว่าตัวเขาอยากที่จะได้คุณน่ะมาเป็นคู่ หรือเขาแอบคิดสงสัย คุณใช่คู่ twin flame ของเขาหรือเปล่าหรือ soulmate ทำไมรู้สึกผูกพันเหลือเกิน เห็นแล้วก็อยากเห็นอีก คุยแล้วก็อยากคุยอีก โดยที่ตัวคุณน่ะก็แค่เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ และเขาก็ชอบคุณในแบบนั้นด้วย และเขาก็รู้สึกว่าเวลาพูดคุยกับคุณน่ะ มันมีทิศทางที่ดีอ่ะ มันเป็นพลังงานของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันโดยไม่ต้องพูดเยอะ หรือบุญสัมพันธ์นั่นเอง เขาแลว่าคุณกับเขาอ่ะมีจิตใจที่คล้ายกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าเวลาเขาทำงานยุ่งหรือเขามีภาระที่จะต้องแก้ไขอ่ะ เวลานึกถึงพลังงานของคุณแล้วอ่ะ มันก็รู้สึกดีนะ ออกแนวเป็นแบบจะต้องนึกถึงบ้าง บางครั้งบางเวลาในเวลาทำงาน เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะต้องนึกถึง พอนึกถึงแล้วก็เออมีกำลังใจขึ้นมา อ่ะลุยงานต่อสิ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย รู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องในใจแล้ว ยิ้มกุ้มกิ่ม แต่ก็แอบกลัวผิดหวัง อะไรวะ เมื่อกี้ภาพถ้วยก็ดีอยู่แล้ว มาสิบดาบ แอบกลัวผิดหวัง ถ้าเกิดยื่นความสัมพันธ์ให้ใช่ไหม ไปบอกชอบ หรืออะไรแบบนี้ แล้วถ้าเกิดสิบดาบเนี้ย คุณ คุณเป็นสเต็ง คุณไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับเขาอะ เขาก็ไม่รู้จะทำไง หรือว่าคุณและเขามันแตกต่างกันมาก จนแลว่าเขาด้อยอะ เขาก็จะต้องกลับมาและมาเป็น The Emperor ก่อน มาสร้างตัวตนใหม่จากเมื่อกี้อะเป็นคิงถือไม้ใช่ไหม ก็จะต้องมีความมั่นคง ให้ชนะใจสเต็งให้ได้ หรือให้มีความเหมาะสม ให้มากที่สุดอะ นั่นแหละ ซึ่งบางครั้งคุณก็แลว่า เออ คนคนนี้ก็แปลกเนาะ เดี๋ยวก็เข้ามา เดี๋ยวก็หายไป เดี๋ยวก็มีอีโก้ใส่ฉัน เดี๋ยวบางครั้งก็เข้ามาพูดดี ไปไม่ถูกแล้วอะ ไม่รู้ว่าเขาอะต้องการสานสัมพันธ์หรือว่าเขามาแค่คุยหยอกๆแล้วก็จากไปหรือเปล่า ไม่ใช่หรอก ถ้าเป็นแบบนั้นนะ คุยหยอกๆ เขาจะไม่นอนนิ่งเอาคุณมาคิด ไปไหนก็เอาไปคิด แล้วก็แอบกลัวเสียใจด้วยอะ มองถึงภาพในอนาคต เพราะว่าตัวเขาอะยังเฝ้ารอโอกาสแล้วก็จังหวะในเรื่องราวของความมั่นคงอยู่ก่อน ตัวคุณน่ะขึ้นสเต็งนั่นแสดงว่าอาจจะมีความมั่นคงมากกว่าเขา หรือเขาอะแค่วิตกกังวลว่าถ้าแลว่าไม่เหมาะสมกันหรือศีลไม่เสมอกันเนี่ย แล้วเดาะไปชอบคุณเนี่ย ตัวเขาเองจะต้องผิดหวังหรือเปล่า ไม่ได้มองว่าคุณน่ะจะต้องเป็นคนเลือกนะ แต่เขามองถึงวงกว้างอะ ความที่มันควรจะเป็นอะ ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่จะต้องมองว่า แล้วครอบครัวคุณน่ะจะรับเขาได้ไหม อะไรแบบเนี้ย นี่ไงเขาก็เลยคิดว่าเขาจะลุยนะ ไพ่หกไม้อะถ้ามีความแตกต่างกันเยอะอะเขาจะลุยจนกว่าเขาจะได้เป็น The Emperor แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นี่คือสิ่งที่เขาซ่อนไว้ต่อคุณนะ และอะไรอีก เขาชอบแอบส่องมองคุณ เขาอยากรู้ชีวิตของคุณ ว่าในแต่ละวันคุณทำอะไร คุณเป็นคนแบบไหน ชอบอะไรและไม่ชอบอะไร โอ้โห และอีกอย่างหนึ่งนะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่เขาซ่อนเอาไว้โคตรดีอ่ะ เขามองคุณเป็น Queen of Cup เลยนะ เป็น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วอะ จากที่ส่องมานาน หรือว่าจากเมื่อในอดีตที่เคยพบเจอ ยังไม่ใช่ อันเนี้ยใช่ เออ แล้วเขาก็เป็น King of Cup เพราะฉะนั้น เนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่เขาซ่อนว่าเขามีใจให้กับคุณ เขาเลือกคุณแล้ว แต่ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเขาอ่ะจะพัฒนาได้ถึงขั้นนั้นหรือเปล่า ในเรื่องราวของศักยภาพหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน แต่ถ้านานน่ะเขาก็แอบกลัวนะว่าคุณจะตัดเขา เพราะว่าจะมีใครอ่ะรอได้นานขนาดนั้น การรอมันจะต้องมีทิศทางแล้วก็เป้าหมาย และเขาอ่ะ เขาก็ยังคงก้ำกึ่งอ่ะ The Fool เขาก็ยังรักอิสระบ้างในบางครั้ง แล้วก็ยังไม่อยากให้ใครเข้าไปเป็นเจ้าของชีวิตเขา หรือมีหุ้นส่วน partner หัวใจ แล้วตกลงเขาต้องการอะไรเนี่ย ไปดูสิ ชักงงแล้วนะเนี่ย ออกแนวเป็นแบบย้อนแย้งเนาะ High Priestess อารมณ์ของเขาจะขึ้นขึ้นลงลง จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เวลาต้องการคุณก็อยากเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้เคียงข้างคุณ แต่พอเวลาอยากเป็น The Fool อยากอยู่คนเดียว คุณก็จะกลายเป็นคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน น่าจะดีกว่าความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เพราะเดี๋ยวมันจะต้องเลิก แล้วคุณจะต้องออกไปจากชีวิตเขา เขาสับสน เขาย้อนแย้งอยู่อย่างเงี้ย ยันกันไปยันกันมา ไม่รู้ต้องการอะไรกันแน่ และจริงๆอ่ะ อ่ะ อยากได้เป็นเมียละ เท่านี้ Empress จะไม่ชัดเจนจะได้เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาคนนี้เขารักแม่มาก เขารักแม่ เพราะแม่ดูแลเขามาเป็นอย่างดี ไม่รู้นะว่าเขาอ่ะเคยอยู่กับคุณแม่แบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่า หรือตัวเขาอ่ะเป็นคนที่ถ้ารักใครอ่ะเขาจะรักคนที่คล้ายๆแม่เขา ไม่ใช่ว่าจะต้องดุเหมือนแม่หรืออะไร พลังงานของแม่ แม่คือผู้ที่รักแบบไม่มีเงื่อนไขแบบนั้นน่ะ อยากได้ความอบอุ่นแบบนั้นน่ะ ซึ่งเขามองว่าคุณสามารถทำได้ เขาก็เลยมองว่าคุณเป็น Queen of Cup เป็น The Empress แต่ตัดภาพมาณปัจจุบันเป็นอะไร High Priestess ยังไม่ได้มีสถานะอะไรใดๆ ยังคุยอยู่ตามปกติสามัญชนทั่วไป และตอนนี้เขากำลังตัดสินใจ เขาจะทำอะไรบางอย่าง อย่างเข้มงวดแล้วก็กวดขันมาก จะทำไมวะ อยากจะเดินออกจากชีวิตคุณหรืออยากจะตัดตัวเองอะ ตัดใจอะ ออกไปจากคุณ แต่พอตัดแล้วก็ทำไม่ได้ ก็จะต้องย้อนกลับมามารักอีก ทำไมจะต้องตัดใจงงสิ ตัดใจเพราะอะไรคะ เขามีความคิดมาก เขากลัวถึงความไม่เหมาะสม ในเรื่องราวของวงศาคณาญาติ หรือวงตระกูลน่ะ เราอาจจะรับเขาได้หรือเปล่า เพราะเขาเป็นแค่เด็กเหรียญไง คุณเป็นถึงควีนถือเหรียญนะ ระดับมันต่างกันน่ะ เขาก็เลยแบบ มันจะดูน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่า ถ้าเขาจะปีนขึ้นไปขนาดนั้นน่ะ ไม่น่าเกลียดหรอก ความพยายามอ่ะ สามารถทำได้ อย่าขี้เกียจสิบไม้ เนี่ย พอตอนนั้นน่ะ เขาคิดจะตัดใจไปแล้ว แล้วสุดท้ายก็ไปไม่รอด ก็กลับมาอีก กลับมาทีเนี้ยก็อยาก อยากทำตัวเองให้ดีอ่ะ จากห้าเหรียญน่ะ ก็มีกินมีใช้ แต่ไม่ค่อยมีเหลือเก็บ หรือไม่สามารถที่จะทำอะไรเพิ่มเติม ลงทุนอะไรได้อ่ะ ก็เลยมองว่า โห เราจะต้องเป็นนักรบศึกก่อนไหม Chariot จะต้องขยันมากกว่านี้ ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ เหนื่อยให้ตายก็ยอม เพราะอะไร เพราะเขาอยากที่จะให้ชีวิตของเขาดีขึ้น ตอนนี้ถ้าเงียบกันไปห่างกันไป บอกได้เลยเขาคิดแต่เรื่องของเขา เพราะก่อนที่จะมีความรักได้ มีความสัมพันธ์ได้ ตัวเองจะต้องรอดก่อน ถ้าตัวเองไม่รอดก็เท่ากับไปดึงคุณอะให้มาในจุดที่แย่ลงไปด้วย เขากลัวมาก เขาก็เลยต้องพยายามทำตัวเองว่า ไม่ได้คิดถึงคุณขนาดนั้น คุณคิดไปเอง ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณขนาดนั้น คุณเข้าข้างตัวเอง ไม่ได้เข้าข้างหรอก เขามีใจ และมันเป็นในช่วงที่จังหวะคุณและเขาจะต้องได้เจอกัน จะได้สัมพันธ์กัน ไพ่ The World แล้วก็หนึ่งถ้วย มีความสมดุล มีความสมบูรณ์ มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของโอกาส การเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะ หนึ่งถึงสอง ปี ถ้าอย่างเร็ว หนึ่งถึงสอง เดือน ที่คนคนนี้เขาจะมีความพร้อมมากกว่าแต่ก่อน แล้วเขาก็จะเข้ามา เห็นไหม มันขยับไปเรื่อยๆ จากไนท์กลายเป็นคิงถือเหรียญ เขาจะต้องถึงจุดนี้ เขาจะเติมเต็มคุณได้ และจะกลายเป็นความรักที่เริ่มต้น ใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปี นี่คือภาพที่เขามองเอาไว้ เขาโฟกัสเอาไว้ว่ามันจะต้องเป็น ณ ตอนนี้เขาก็เลยให้เรื่องงานน่ะสำคัญมากที่สุด เพราะหน้าที่การงานมันจะส่งมอบไปถึงความมั่นคง แล้วก็ความรักที่ดีในอนาคตได้ เนี่ย เขามองถึงความสัมพันธ์นี้ว่ามันเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าจะต้องรอคอย แต่ถ้านานเกินไปอ่ะ แล้วแต่คุณเลยนะ ไม่จำเป็น และบางครั้งการรอคอยอ่ะ มันจะสิ้นสุดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่รู้ว่าปลายทางอ่ะ มันไม่น่าจะนานมากแล้ว หนึ่งถึงสอง ปีนี่ก็ไกลเกินไปแล้วนะ และเดทกับ Wheel of Fortune นั่นแสดงว่ามันน่าจะสุดแค่นี้แหละ ของการรอ รอคนที่ใช่ เนี่ยคู่รักจากอดีตชาติ เขามั่นใจว่าคุณอ่ะ กับเขาอ่ะ จะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ไพ่พาแล้วก็สามถ้วยการแต่งงานมั่นหมาย Wheel of Fortune ของพรหมลิขิตของคนที่เป็นคู่อ่ะ เขามองว่าคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขามีใจ คุณคนเดียวเท่านั้นน่ะ ที่ทำให้เขาอ่ะ หายจากในเรื่องราวของความกังวลใจ ความน่าเบื่อหน่ายในชีวิต ทำให้เขาได้เกิดอารมณ์ความรู้สึกถึงความรัก ความคิดถึง ความเสน่หา ความอยากเจอ ความอยากจะมีความชัดเจนกับคุณน่ะ แล้วคุณก็เป็นไพ่คู่มาอีกแล้วนะ ควีนถือเหรียญกับคิง เอ้ย ควีนถือดาบกับคิงถือดาบ เป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน ชัดเจนเหมือนกัน เขาจะลุย เขาจะสู้ ทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมา แอบคิด สิบแปด บวก อย่างฉ่ำเลยแหละ บอกให้ เพราะคุณน่ะดูดี คุณเป็นถึงเก้าเหรียญน่ะ มีใครบ้างที่จะไม่คิด มีใครบ้างที่จะไม่ชอบ ไม่ต้องกังวลใจ เขาจะตัดสินใจที่จะทำงานในความสัมพันธ์ และเขาก็ได้เลือกคุณแล้ว ใครมาดูแรนดอมนี้บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ไปดูว่าคุณและเขาใช่คู่กันหรือเปล่า จะใช้แค่สำรับเนี่ย สำรับเดียว แป๊บหนึ่งนะคะ คุณและเขาผูกพันกันแบบไหน เป็นคู่กันหรือเปล่า แล้วก็เป็นคู่กันที่จะได้ลงเอยในภพชาตินี้หรือเปล่า แปดถ้วย เขาเคยคิดจะ move on ไปแล้วนะ เพราะว่าเขามีภาระเยอะ เขายังไม่พร้อม แต่พอวันที่เขาอะพร้อมเนี่ย ก็คือเขาปลดภาระ ตรงเนี้ยได้แล้วอะ ในเรื่องราวของความผิดหวังในอดีต เขาหลุดพ้นได้แล้วอะ คุณนั่นแหละ ที่เขาอะอยากที่จะสานสัมพันธ์ด้วยแบบเร่งด่วนแล้วนะ The Tower The Tower ไม่ใช่ไม่ดีนะ นี่ไง The Tower แล้วมา The Sun น่ะ มันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วแล้ว เพราะระหว่างทางได้เรียนรู้กันแล้วนี่ แต่ถ้ากลายเป็น The Sun แล้วมา The Tower เนี่ย บอกได้เลย <laughs> ตัวใครตัวมันไม่อยู่แล้วเว้ย นี่ไง ควีนถือเหรียญมาอีกแล้ว คิงถือเหรียญเป็นคู่กัน เมื่อกี้เราบอกแล้วไงว่าถามเป็นคู่กัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นโชคชะตาที่นำพาให้ได้มาพบมาเจอกัน อย่างแน่นอนที่สุด ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปี ถ้าอย่างเร็ว หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วก็จะดีกันไปยาวๆเลย เพราะคุณและเขาเป็นคู่กันนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาปิดซ่อน สิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณ เขามีความผูกพันกับคุณมากๆ เสมือนกับคุณอ่ะ เคยได้ใช้ชีวิตร่วมอยู่กับเขา ทีนี้เราลองไปดูข้อความความรู้สึกจากเขาที่จะพูดกับคุณด้วยสำรับนี้สำรับเดียว มีประโยชน์ทำได้หลายอย่างแล้วแต่เรา เขาอยากจะบอกว่าเธอถึงแม้ตอนเนี้ยตัวเราไกลนะ แต่ใจเราใกล้กันนะ <laughs> คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลจากกัน ฉันน่ะอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเธอนะ ไม่ใช่ว่าอยากพูดคุยแค่ไปวันๆ แต่กว่าฉันจะคิดได้เนี่ย ฉันก็ตีในหัวแล้ว ตีในหัวอีกว่ามันเหมาะสมกันเหรอ มันไม่ใช่ว่าจะกลายเป็นเรื่องราวของความไม่สมหวังหรือเปล่า เพราะตัวเธอมันดูแตกต่างจากฉันเยอะอะ แต่เชื่อเถอะ ฉันจะต้องกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง สิบดาบเนี่ย ฉันเคยตายไปแล้ว ฉันเคยยอมแพ้ แต่ฉันคิดว่าฉันจะต้องชนะให้ได้ ฉันอยากเอาใจของฉันไปมอบให้กับเธอ เพราะด้วยตัวฉันก็เป็นคนที่มีดีเหมือนกันนะ ใช่ ฉันต้องการให้เธอเติมเต็มฉันเป็นสิบถ้วยเป็นครอบครัวกัน ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะช้านะ แต่บอกได้เลยว่ามั่นคง ฉันไม่ได้เป็นคนที่เปิดใจประนีประนอมกับใครได้ง่ายๆนะ เพราะฉันเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง แต่ฉันน่ะได้หยิบยื่นมอบความรู้สึกให้เธอนะเบื้องต้นไปแล้วนะ บางครั้งชีวิตของฉันมันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้น ภาระเยอะ หน้าที่การงานแยะ เธอก็อาจมองว่าฉันตั้งกำแพงกับเธอหรือเปล่า ก็มีบ้าง แต่ก่อน ถ้าไม่ตั้งอ่ะ ตัวฉันก็คาดหวังเยอะอ่ะ แล้วเดี๋ยวฉันก็จะเจ็บ เพราะฉันคาดหวังกับเธอเป็นครอบครัว เพราะว่าฉันมั่นใจว่าเธอก็คือเนื้อคู่ของฉันหรือ twin flame ฉันไม่เคยมีตัวเลือก ฉันไม่เคยคบใครไว้เผื่อเลือก เธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉันพึงพอใจ นี่ไงเธอ เราเป็นคู่กันนะ ให้เธอมาเป็นแม่ยกจะยกให้เธอทั้งใจ แน่ใจ ชัวร์ confirm มีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันด้วย ไปเขตไหนก็ได้ แล้วแต่เลย เอาที่สบายใจนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ก็ได้เท่ากับเข้าโครงการดูไพ่ได้บุญ เอ่อ การทำบุญพระแม่รัศมีคราวต่อไปก็จะเป็น เอ่อ วันพระที่ ยี่สิบห้า นะคะ เหมือนเดิมก็สมัครเป็นสมาชิกได้ หรือว่าการจะโอนผ่านบัญชีใต้ description ด้านล่างนะคะ ที่แพนได้แปะไว้แล้ว ชุดละ หนึ่งร้อย บาท หรือตามกำลังศรัทธาก็ได้นะคะ ดี มันคือดีมากๆ คลิปเก่าๆก็ดูได้นะคะ ไม่ใช่คิ้ว คลิปเก่าๆก็ดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยแพนพรหมยาน ไพ่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม ตอนนี้แพนก็มีแผ่นทองจัดจำหน่ายที่ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ ก็มี มีอยู่ตรงนี้แหละ จะหยิบให้ดูมีป้าพิฆเนศแล้วก็พระแม่รัศมีนะคะ สวยงามมาก ไว้ที่เคสโทรศัพท์นะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายอ่ะ แค่คุณเป็นคนดีอ่ะ ท่านก็คุ้มครองแล้วแหละ <laughs> ไพ่แล้วก็หนังสือก็ยังมีจัดจำหน่ายนะคะ ผ้าปูรองไพ่แล้วก็เทียนหอม เอาไว้จุดไหว้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หมดเลย เพราะบางทีท่านก็เบื่ออะไรเดิมๆแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็แค่บอกให้ฟังนะคะ ไพ่ข้อความดีๆมากมาย Hidden to Oracle ไพ่นางฟ้าสีเหลืองสีชมพูก็โคตรแม่นเลย พี่พันตา หนังสือพร้อมไพ่ก็มีจัดจำหน่ายนะคะ แล้วก็ The Hermit The ฤาษีเนี่ยสำหรับคนที่นิ่งเข้าถ้ำเนี่ย ซื้อไปเปิดเถอะ ตรงมาก ตรงสุดๆแหละ ตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดแล้ว ต้องอย่างนั้นแหละ ไพ่เวลาก็มีนะคะ ก็ขายดี สามารถเปิดได้ ช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญระหว่างคุณและเขา ที่จะมีการได้นัดหมายกันจะมาวันไหนเมื่อไหร่ หรือในโชคเรื่องอื่นก็ได้ที่เราไปทำการค้าการขาย ใครจะเซ็นสัญญา เขาจะมาไหม ยังไง เช็คได้เลยค่ะ เขาจะบอกละเอียดมากนะคะ ก็ฝากดูช็อตวิดีโอด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ผ่อนคลายอิริยาบถคุณได้ เนื้อหาในชุมชนก็จะประกาศข่าวให้ทุกคนได้ทราบ แม้กระทั่ง เอ่อ โปรการดูดวงหรือแจ้งข่าวสารในเรื่องราวของการไปทำบุญนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย